<laughs> ข่าวด่วนทุกคน โอเค มีคนมาคอมเมนต์ <laughs> ช่องแม่นะคะว่าผู้บริหารชมอีดากดำใช่ไหมคะ อืม ก็ทำถูกแล้ว จ้ะ <laughs> ก็คือแบบว่าแม่ถึงบอกไงว่า บางทีอ่ะให้เขาด่าบอสไปเถอะ อย่าไปยุ่งกับแกเลย เออเขามาซอยอีลาอย่างเดียวดีกว่า บางทีอาหารเม็ดมันก็ต้องมีไว้บ้างนะทุกคนนะ เออ เราก็ควรเตรียมอาหารเม็ดอะไรไว้กินกัน เออบางทีมันก็จะเป็นจังซี่ล่ะ อย่าไปจริงจังอะไรกับโซเชียล อีหลี <laughs> เออ แต่ถ้าพ่อเอกแบบนี้อีหลาจริงๆนี่ของจริง แต่บอสบางที่เราก็ เอาแนวนอนกับเราบ่ได้หรอก เอาเป็นว่าแม่จึงบอกว่า ใครจะด่าบอสก็ปล่อยให้เขาด่าไปเถอะ สุดท้ายเดี๋ยวก็แม่ก็ต้องไม่เตรียมอาหารเม็ดให้ลูกๆคือเก่าหั่นล่ะ เด้อ เออ อาหารเม็ดก็สำคัญจ้ะ นะคะ คนเราก็ ในฐานะที่เอาแบบตรงๆนะลูกเอาแบบตรงๆ แม่ก็รู้แหละมี FC <laughs> แต่ไม่รู้ฝั่งไหน เขาก็บอกว่า แต่แม่เอาข้อความนั้นออกแล้ว เขาก็รู้สึกไม่แฮปปี้เท่าไหร่กับการที่ ผู้บริหารมาชื่นชมอีดากดำ แต่ก็เท่าที่ดูลุคของมันแม่ก็ว่าโอเคนะลูกแต่ถ้า เราตัดดราม่าออกไป ในความสามารถที่มันเล่นแม่ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้แม่ก็ พูดตรงๆนะคะ ไม่ได้ <laughs> แม่ไม่ชอบทรยศ ความจริง ความจริงข้อนี้ยอมรับว่าลุกเมื่อคืนโอเคอยู่ผ่านเลยล่ะ แต่ถ้าเรามองไปเรื่องดราม่าต่างๆที่มันสร้างประเด็นขึ้นมา การวางตัวอะไรแบบนี้มันมุนอุยปุ้ยอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร แต่สำหรับแม่แม่ก็ ไม่โอเคกับ FC เขาเนาะ แต่ว่าส่วนบอสจะชื่นชมยังไงก็เรื่องของบอส แต่ว่า ถ้าพวกเราไม่สบายใจแม่ก็จะเตรียมอาหารเม็ดไว้ให้ ไผสิกินอาหารเม็ดก็มาเบิกเอาก็แล้วกัน เพราะแม่จะต้องเตรียมให้ลูกๆเสมอ นอกจากยาบ้าแล้ว เอ้ย <laughs> นอกจากยารักษาบ้าแล้วเนี่ย เราก็ต้องเตรียมอาหารเม็ดไว้เสมอ นี่ละบ่ต้องไปเจ็บใจเวลาอัน FC อีดากดำไปด่าบอส ซื่อๆซะลูก ปล่อยผ่าน ให้เขาด่ากันไป เขาสิด่าส่ำใดก็ช่างเขา แต่ถ้ามันด่าอีหล่า เฮาค่อยด่ากลับ เรามาเล่น FC มัน มาด่า FC มันโต้กลับ FC มัน แต่ถ้ามองความอีกแนวหนึ่งกะ ในฐานะที่เพิ่นเป็นผู้บริหาร เพิ่นกะชื่นชมเบิดละ เพราะเป็นทีมงานของเพิ่น มันก็เป็นรายได้ขององค์กร ก็ว่ากันไปเด้อ <laughs> แต่ถ้าใครต้องการอาหารเม็ดแม่ก็พอมีนะ สต็อกไว้แล้ว ก่อนหน้านี้เรื่องผู้ใหญ่บ้านกันที่แล้ว เรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ก็ โอ้ย พากันจังซั่นจังซี่ ไปๆมาๆ โอ้ย เราจะกินอาหารเม็ดกันไหม แต่แม่ว่าสุดท้ายเขาก็จากแยกกันนะ ขออภัย อาหารเม็ดผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้ใช้หรอก เพราะว่าแกก็ไม่มีวันหวนคืน ระหว่างสี่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ แต่แม่ก็ต้องชื่นชมแกแหละ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็ไปโอบอุ้มน้องพู่กัน โอบอุ้มน้องพู่กัน แล้วก็ชื่นชมคุณดิวด้วย คุณดิวก็เอาเงินไปให้ครอบครัวน้องปอ ปลดหนี้ 200,000 แล้วก็ให้น้องปอกับน้องพู่กันคนละ 100,000 แล้วคุณดิวจะจัดงานแต่งให้น้องทั้งสองเนี่ย อีกครั้งหนึ่ง โอ้ย ชื่นชมคุณดิว ลาวก็เป็นคนดี คนดีได้ คุณดิวก็ได้ ตอนนั้นมาก็มาให้มาลัยอีหล่า มาให้มาลัยบอส คุณดิวน่ารักมาก โอเค นะคะ ไผเป็น FC คุณดิวก็ไปให้กำลังใจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ ส่วนเรื่องที่นะ ผู้บริหารลาวชื่นชม ก็ดี ก็ดี มันก็ต้องชื่นชม ทีมงานทำได้ดีก็ชื่นชม แต่ โอ้ แสงสีเสียงนี่ โอ้ย สุดยอดเลย ของเครื่องเสียงเสี่ยนนท์นี่ โอ้ย ปังมาก โอ้ย หาวอีกแล้วพี่น้อง สิแม่นหาวอยากกินอาหารเม็ดหรือว่าจั่งใด นะคะ <laughs> แล้วก็ลูกๆก็อย่าไปคิดมาก ถ้าเพิ่นสิอวย เพิ่นสิชื่นชมอีดากดำก็แล้วแต่เพิ่น เพราะว่าอย่างน้อยลาวก็สิได้กำไรคืนมาบ้างล่ะ ได้ทุนคืน <laughs> ทุนคืน หรือจะกำไรก็ไม่รู้ ก็ว่ากันไปค่ะ เพราะว่าเขาก็เชียร์มาตั้งแต่ทีแรกแล้ว เชียร์มาตั้งแต่ทีแรก เชียร์ตะพึดตะพือมา วันนี้ก็อยู่ในระดับที่ เขาพอใจแล้วล่ะ ทางผู้บริหารก็ได้ เราก็เชียร์หลายคนอยู่เราก็โพสต์เชียร์ชื่นชมหลายคนอยู่ในวงนะอันนี้แม่ก็มาตอบ FC ที่เพิ่นมาคอมเมนต์ว่า ตอนนี้บริหารไปเชียร์อีดากดำแล้ว แต่ถ้าเรามองในมุมกลับถ้าเพิ่นเชียร์อีดากดำคนเดียวอันนั้นมันก็แปลกอันนี้เราก็เชียร์หลายคนอยู่จ้า <laughs> แต่ว่าอาจจะโดดเด่นที่อีดากดำ มาก เพราะว่าคนอื่นอ่ะแกพูดรวดเดียว 3-4 คน แต่อีดากดำแกพูดคนเดียวนั่นคือหมายความว่าให้เครดิตดากดำเต็มๆคือต้องการโชว์ดากดำนี่แม่วิเคราะห์จากการโพสต์ของผู้บริหารนะคนอื่นก็ยังว่าตึ๊ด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 1 2 3 4 5ลูกเก่งมากแต่พอมาอีดากดำ ขึ้นคนเดียวเลย นั่นเขากำลังส่งสัญญาณเป็นในๆว่า เขาเชียร์ เขาต้องการผลักดันคนคนนี้ อันดับหนึ่ง ความจริงมันจะเป็นอันดับหนึ่งตั้งแต่วันเปิดฤดูกาลแล้ว แต่มันยกตีนก็เลยมัน drop ลงไป นี่มันก็ มันแผ่สยายขึ้นมาอีกโดยการแต่งหน้าเปลี่ยนลุคอะไรก็ว่ากันไป นะคะคนส่วนมากก็สิชอบเบิ้งเด้งดึงเด้าอย่างละเพลงเร็วเพราะว่า อีดากดำมันจะร้องเพลงช้าไม่ได้เลยเพราะมันเสียงแหบแต่พอร้องเพลงเร็วดนตรีมันช่วยไงมันก็ให้ทำมันให้มันดูดีแล้วมันก็บวกกับมันเต้นได้แบบนี้ก็ดูดีจ้ะดูดีแต่ถ้าใครยังจะต้องการอาหารเม็ดแม่ก็ยังเตรียมให้ลูกๆอยู่นะลูกนะเอาเป็นว่าถ้า FC อีดากดำไปด่าบอสก็อยู่ซื่อๆสาอย่าไปยุ่งกับเล่าต่อ ปล่อยให้เขาด่าไปบอสเราโอเคอยู่ <laughs> เรา happy แล้วล่ะที่ FC ดากดำไปตำหนิไปว่าก็แล้วแต่บอสอันนั้นอย่าไปยุ่งกับเพิ่นเด้อ อันนี้แม่มาอธิบายกับคอมเมนต์เมื่อกี้แต่แม่นะเอาออกไปแล้วเพราะเขาใช้คำว่า e ไง ถ้า e มันก็แรงไปลูก e แล้วชื่อเขาด้วยแต่เหมือนแม่อีดากดำอีฮวกแบบนี้มันไม่ใช่ชื่อเขามันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมายแต่คอมเมนต์เมื่อกี้มันขึ้น e เลยไงแม่เลยว่าโอ้ยมันแรงไปนิดนึงเราก็ไม่ได้เกลียดให้เขาจนตายหรอกมันก็วิเคราะห์พูดไปตามสถานการณ์ต่างๆนะคะเวลา FC มันเล่นงานอีหลาไปเนี่ย เราก็ต้องโต้กลับก็สะเทือนถึงมันนั่นแหละ มันก็เหมือนกัน นะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนจะคิดยังไงสำหรับแม่หญิงก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ นะคะเข้าใจการทำงานเนาะ เมื่อลงทุนไปแล้วเขาก็ต้องหวังผลกำไรเมื่อมันทำดีเขาก็ต้องชื่นชมล่ะ ชื่นชม ชื่นชม ก็ดีดีค่ะดี แม่ก็ไม่ได้พูดด้วยอคติอะไรนะคะ พูดตรงๆเว้าตามสถานการณ์และก็ที่แม่เห็นมันเมื่อคืนโอเคโอเคโอเคแจ๋ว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 ชุดสีแดงแจ๋วอยู่เลิศเลิศเลิศ เพราะว่า FC เขาก็เขาไปชื่นชม ชื่นชม อันนี้โอเคนะ ชื่นชมก็โอเค แต่ถ้ายกเท้ายกเกิบแล้วไปชื่นชมนี่อันนี้มันผิด มันไม่สมควรไปชื่นชมเขา แต่ก็ต้องยอมรับว่า ผู้บริหารเราก็ดิ้นดิ้นแบบ เอาทุกทางนะพยายามหาโอกาสที่จะปั้นที่จะสนับสนุน พยายามจะดึงอีดากดำขึ้นมาให้ได้ เขาพยายามมาก แล้วก็มาลงตัวที่เพลงนี้ แล้วก็ เพลงเร็วมันจะช่วยบดบังเสียงแหมบได้ แต่ถ้าให้มันร้องแนวหวานๆตายค่ะ ดากดำไปไม่รอด มันต้องร้องแบบนี้แหละ เพลงเร็วสิละโจ๊ะโจ๊ะสิละเราก็มาถึกทางแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้บริหารเราก็ชื่นชมเรา อาจจะ ไม่โดนด่าเท่าไหร่ทีนี้ <laughs> อาจจะลดแรง แรงกระแทกบ่ พอเราไปชม FC มันก็สิอ่อนลงมานะก็สิบ่ไปด่าเราปานใดดอก เพราะว่าเราชมศิลปินของมันแล้ว อันนี้ก็ อีกแบบหนึ่งเอาเป็นว่า ช่องแม่ก็ยังเตรียมอาหารเม็ดคือเก่าล่ะ เออเด้อ <laughs> สรุปให้ก็ ดูให้มีความสุข ดูศิลปิน หรือเบิงผู้บริหาร เฮามักไผก็เบิงผู้นั้นเนาะแต่ไม่ต้องมาเสียใจหรือ สิกินอาหารเม็ดว่า อ้าวเราคือไปยองอีดากดำ ยองได้ค่ะมันเฮ็ดดีอยู่เฮ็ดดีเฮ็ดดีนะตามนี้ทุกคนเนาะแต่ว่าถ้าใครจะกินก็มีละอาหารเม็ดเตรียมไว้เสมอนะคะเผื่อคนอกหัก <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ